ว่าถึงตอนนั้นนะหลวงพ่อ
สาธุ
ครับ
สำเร็จ
แล้วก็ นี่แหละบริคราวนี้นี่แก้วมันฝากความคิดถึงมาหาหลวงพ่อด้วย
ไอ้แก้วเป็นไงบ้าง
ตอนนี้อยู่ที่ใต้ก็ฝากความคิดถึงมาหาหลวงพ่อว่าเมื่อคืนนี้ฝันเห็น ฝันเห็นไอ้กษัตริย์ กษัตริย์เก่านะครับ กษัตริย์แต่สมัยเก่าอ่ะ อยู่บนเต็มไปหมดเลย
ชื่ออะไรชื่ออะไร พ่อขุนราม
ก็ไม่รู้ บอกอย่างนั้น
เขาไม่ได้บอกรายละเอียดมาเหรอ
ครับ กับอีอีกตัวหนึ่งฝากมาหาหลวงพ่อบอกว่าองค์พญาครุฑครับ
พญาครุฑมาด้วยเหรอ
องค์พญาครุฑเขาบอกว่าแต่ละคนเอาเขาไปไว้แต่ในตู้เก็บไม่มีใครใครอยากจะได้ตาดินหรือเงินเนี่ย ให้มาห้อยคอไว้
อ๋อที่หลวงพ่อแจกมันไปไว้ในตู้หมดเลยเหรอ
ทำไปไว้ในตู้กัน
มันผิดส่วน
เขาเลยบอกว่าถ้าคนไหนอยากได้ตาดินหรือ หรือเงินเนี่ย ให้มาห้อย
ถ้ามาห้อยเขาจะดูดเงินมาได้เขาจะแบบว่ามีพลังใช่ไหม
คราวนี้ ครับ ครับนั่นแหละก็เลยเขาฝาก
แอบในตู้ก็จนกันไปหมดเลยเด้ใช่ไหม
แต่ละคนก็ไปใส่ตู้ยัดตู้ไว้
ใช่
ครับเดี๋ยวผมก็จะให้หลวงพ่อตัวไอ้องค์นั้นที่อยู่ในตลาดผมไม่นี่เลยหลวงพ่อผมก็เลยเอาองค์ที่อันนี้มาอันเนี้ย นี่หลวงพ่ออันนี้ให้ผมไหน
ของใครองค์นี้
มาจากน่าจะมาจากวัดเรานี่แหละครับ
สาธุอ้าว
ถ้าอย่างนั้นก็ขอองค์ใหม่หลวงพ่อมันจะได้มั่นใจ ตรงนี้ก็จะให้ลูกไป
ปู่พญาสุบรรณพุทธา เสด็จมาช่วยลูกช่วยหลานด้วย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังเก้า ครับ
บุญบารมีใดๆ ที่หลวงพ่ออาตมาได้ทำไว้ขอให้พลังศักดิ์สิทธิ์นั้นจงบังเกิดบรรจุใน รูปเหมือนของปู่พระยาสุบรรณพุทธาพญาครุฑผู้ยิ่งใหญ่ แห่งการเงินการทองที่ดินทรัพย์สินแห่งอำนาจวาสนาบารมีเสด็จมาณการบัดนี้เถิน มาแล้วต้องเปลี่ยนหรอก
ครับสาธุสาธุ สาธุ
เดี๋ยวเงินก็มาแล้ว
ก็มีถึงใหญ่ๆนะหลวงพ่อคราวนี้เนี่ย ผมก็จะได้ไปที่เขมร เนี่ยที่อยู่ที่ หมื่นกว่าไร่ครับหมื่นกว่าไ